สวัสดีครับผม นาย kritsanasak harirakpaibool ครับผม เลขประจำตัวนักศึกษา ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับผม วันนี้ เราจะมานำเสนอการใช้โปรแกรม Camtasia Studio 8 นะครับผม เริ่มจากการ <coughs> นะครับ ไม่ได้กินน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นมาดิครับผม นี่ครับ หน้าตาโปรแกรมพอเปิดขึ้นมาจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ และเมื่อเราต้องการจะบันทึกก็กดที่ Record the Screen นะครับผม พอกดเข้าไปแล้ว มันจะมีหน้าตาลักษณะนี้ แต่ตอนนี้คือมันกำลังอัดอยู่นะครับผม ถ้าต้องการจะหยุดไปก่อน แล้วค่อยเพลย์ใหม่ก็กด pause นะครับ แต่ถ้าต้องการจะจบ การบันทึกแล้วก็กด stop นะครับ แล้วมันหลังจากนั้นพอจบ แล้วมันก็จะขึ้นภาพที่เราบันทึกไว้พร้อมเสียงมานะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ เอ่อ ไอ้ library นี้จะเป็นการเรียกใช้พวก อืม สัญลักษณ์ต่างๆครับ เป็นลูกเล่นของโปรแกรมนะครับ พอกดเข้าไปก็แบบนี้นะครับ ข้างล่างหมดเลยครับผม นี่เกี่ยวกับพวกเสียงครับผม นี่ก็ลูกเล่นต่างๆครับผม ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณครับ นี่